มาแล้ว เดี๋ยวทาลิปสติกให้แม่ฮันนี่ก่อนนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ใหม่
เลขล่างจริงก็จบแล้ว
ขอเปิด ขอเปิดทางขอเปิดสัจจะขอเดชา ขอโชคขอให้ประสบหน้านี้ขอขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับราชินีลูกทุ่งหมอลำเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ เสียแรงที่น้องให้รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย พาไปให้นอนและพาลูกอ่อนนอนข้างวังเชย เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจคอยดังโศกเศร้าโศกา น้อยวาสนา บุญกรรมน้อยวาสนา มันเจ็บอุราเมื่อรักเข้าข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าคนต่อนี่แวว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าที่ ขอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นละชิ้นชิ้นคนละต้มเก่งหลาย ต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอายามาขอมักมันเหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิด ผู้ถูกเจย มันนายเอาเหลือจังแม่นเสียแรงน้อง ใจสู้ขอ ก็ยัง สาธุเด้อมันนี้ขอให้ยุทธผู้ของให้ได้สามตัวตรงๆสองตัวร่างขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงปังปัง เลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดนะคะ อ่าเจ็ด
เจ็ด เจ็ดมาแล้วครับ
ก่อนนะ
เจ็ด
สาธุเด้อตัวเหนียวขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังปังรวย
เจ็ด ตกในล่างจริงด้วยตกว่าสองบนว่ะ
เลขล่างแล้ว
อ่า
แม่เขาขอเลขล่างเมื่อกี้
เป็นเลขล่าง
เลขล่างลงล่างจริงๆครับท่านผู้ชม
เลขล่างวิ่งเลขวิ่งด้วยนี่
จ้ะ
เลขวิ่งแล้วเนี่ยเลขวิ่งแล้วเนี่ย
เลขวิ่งด้วย ล่างก็วิ่งด้วยเนี่ย
เลขวิ่ง
เป็นเลขเก้าครับ
อืม เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแต่เลขเก้าเลขวิ่งด้วยทุกคน
เก้าเลขวิ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดหกครับ
วันนี้ขอสามตัวเด้อขอ
สามตัวเอาเลขทูปสองตัว
อันนี้คือเลขสองตัวนะคะ
ขอให้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอทุกคนให้แต่สิ่งดีๆปาฏิหาริย์จงมีจริงเด้อตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีสารขอจงเปิดเทวดาจงเปิดฟ้าดินจงเปิดขอให้ปังปัง
สองตัว
ต่อไปสามตัวบนนะคะ
ค่ะ ใส่เงินทอง เลขสองมาแล้ว
สองมาแล้ว
อันนี้สามตัวบนสองมาแล้วนะคะ
ขอให้ปังปัง ขอให้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ไปอีกแล้ว
ตกหมด
เลขวิ่งบน เลขวิ่งบนเลขอะไร
เลขวิ่งวน
เลขสอง
วิ่งบนสอง วิ่งบนสอง
สาธุสาธุแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยาตาแดงมีชื่อเสียงเลื่องลือเหมือนเสียงทองกับเสียงกลองแต่เสียงดัง เสียงดังดังเสียงปังปังเหมือนเสียงฟ้าขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขปู่ดำกับคุณยาปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเจ้าที่เจ้าทาง เปิดฟ้าจงเปิดเทวดาจงเปิดห้ามมีสายตาที่สวยของขอให้ลูกหลานได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขวันที่สองพฤษภาคมนี้ขอให้เฮงรวยๆปังปัง หลายรอบ
ตัวที่สองมาแล้วนะคะสาม
สามสอง
สองสาม
สาม
ปลาขวด ใส่
ตรงเข้าโชว์เป็นตัว สองสามเป็นสองสามแล้วตัว
ปลาขวด สาธุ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  สารเจ้าแม่สงสารลูกปลาขอรับเด้อขอให้ปังปังเฮงๆรวยๆเด้อแม่เด้อมื้อนี้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจพร้อมกายพร้อม
อืม
อยู่ที่เป็นอะไร
บนนะคะ
บน
สองสองสามสองนะคะ
สองสามสอง
สองสามสอง สองสามสอง
สองสามสอง
ระวัง
เดี๋ยวเขาโมเอามา
พอยิบขึ้นมาเลขสองมันก็หล่นลงตรงนี้ใช่ไหมคะมันร่วงจะปัด ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเมื่อนี้แม่ฮันนี่ศรีอีสานก็มาสิภาคแห่งขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขวันนี้เลข ปิงปองลูกแรกก็คือเจ็ดเก้า แล้วต่อไปก็มีสองสามสองจากสองสามสองเนาะแม่ฮันนี่ศรีอีสานดวงจิตดวงใจก็อยากให้โชคลาภคนใหญ่โตแม่ฮันนี่เกิดวันที่ยี่สิบสองตุลาคมเสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปีในความฝันที่เกิดไว้ถ้าดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางขอให้ได้แต่สิ่งดีๆอยู่ในทิศขอให้เปิดเปิดเปิดเทวดาได้เปิดทีนี้เลขตัวเลขธูป เลขธูปนะคะด้านหลัง จ้ะ ศูนย์หนึ่ง จ้ะ เลขธูปก็คือ ห้าศูนย์หนึ่ง
เลขธูป
ค่ะห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ดีวาย
ตรงกับเลขห้องแม่ฮันนี่อยู่นะเลขห้องที่เพิ่นเช่าไว้คุณพิมานก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่มันเป็นห้าศูนย์หนึ่ง
ทูป ห้าศูนย์หนึ่ง
จ้ะกดเต็มเฉยๆห้าศูนย์หนึ่ง สวยๆนะคะ